ร่างกายชีวิตเป็นของพระรัตนตรัย ข้าพเจ้าเป็นทาสพระรัตนตรัยโดยสมบูรณ์ ข้าพเจ้าจักต้องต่อสู้ทุกวิถีทาง เพื่อทำลายสิ่งเหลวไหลที่แฝงตัวอยู่ในพุทธศาสนา นำความเข้าใจถูกต้องมาให้ชาวพุทธ ข้าพเจ้าไม่ต้องการอะไรเป็นส่วนตัว นอกจากปัจจัยสี่พอเลี้ยงอัตภาพเท่านั้น นี่คือสัจวาจาที่ถูกกล่าวขึ้น ด้วยความอาถรรพ์ของพระภิกษุรูปหนึ่ง ที่มีนามฉายาว่า ปัญญานันทภิกขุ หรือที่สาธุชนพากันเรียกติดปากว่า หลวงพ่อปัญญา
อันนี้ท่านปัญญาดูแล้วมันสลดใจเหลือเกินสลดใจในความเสื่อมโทรมของพระศาสนาสลดใจที่พระพุทธศาสนายังไม่เป็นประโยชน์แท้จริงต่อจิตใจพี่น้องชาวไทย เมื่อคิดได้เช่นนี้ก็อธิษฐานใจขึ้นว่าเราต้องแก้ไขความเป็นอยู่ของพุทธบริษัท ธรรมะไม่ต้องแก้เรียบร้อยอยู่แล้วแต่ต้องแก้ไขความเชื่อแก้ไขการกระทำของพุทธบริษัทก็เลยตั้งใจว่าต้องเทศอย่างตรงไปตรงมาไม่ต้องเกรงใจใครไม่ว่าใครจะอยู่ในที่นั่นถ้าทำผิดก็ต้องเทศว่าผิดถ้าทำถูกก็ต้องบอกว่าถูกจึงได้ตั้งใจขึ้นเป็นในใจอย่างนี้เมื่อได้ตั้งใจอย่างนี้แล้วก็ทำตามอุดมการณ์เพราะฉะนั้นไปเทศเมืองไหนก็ก็หาว่าไปเทศด่าเขาเพราะไปแนะนำเขาให้เลิกไหว้ผีสางเทวดาให้เลิกไหว้อะไรอะไรที่ไม่ควรจะไหว้ให้มีใจจงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างแท้จริง
สำเนียงชาวภาคใต้ด้วยภาษาที่เรียบง่ายชัดเจนจริงจัง ตรงไปตรงมา กล้าหาญที่จะท้วงติงและตักเตือน คือลักษณะอันโดดเด่นถือเป็นเอกลักษณ์ของท่าน ตลอดชีวิตสมณะที่ผ่านมา ท่านได้ทำหน้าที่โดยการประพฤติตามสัจวาจาโดยสมบูรณ์ ยังความเลื่อมใสศรัทธาให้เกิดแก่หมู่ศาสนิกชน โดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก หรือแสดงอาการท้อแท้เมื่อพบอุปสรรค แต่กลับมุ่งมั่นด้วยเมตตาธรรม เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ตามแนวทางแห่งพระพุทธศาสนาอย่างอาถรรพ์ ท่ามกลางกระแสโลกที่วุ่นวายสับสน การบังเกิดขึ้นของคนดีเพียงหนึ่งหรือสองคน ก็นับได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะคนดีเมื่ออยู่ที่ใด ก็นำความสุขความสงบร่มเย็นมาสู่ณที่นั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อปัญญานันทะ จึงมีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งในการที่จะสร้างสรรค์คนดีให้กับสังคม ดังนั้น นอกจากภารกิจในการปาฐกถาธรรมสั่งสอนอบรม ทั้งในและต่างประเทศ ปีหนึ่งปีหนึ่งมากกว่า สี่ร้อย ครั้ง ท่านยังได้ริเริ่มก่อตั้งโครงการเพื่อสังคมอีกมากมาย ทุกโครงการเป็นไปเพื่อสร้างคนให้เป็นคนดี เพื่อความสงบเย็นแห่งชีวิตและสังคมเกิดสันติสุข ตามอุดมการณ์ที่ว่า ตื่นตัวว่องไว ก้าวหน้า ตามรอยบาทพระศาสดา สืบอายุพระพุทธศาสนาเพื่อโลกาสงบร่มเย็น ความเมตตาความทุ่มเทเสียสละของท่าน นับเป็นคุณูปการที่สาธุชนทั่วไปได้ตระหนัก และเปล่งเสียงสาธุการขึ้นโดยทั่วกัน การสืบนิสัยและปณิธานของอาจารย์ คือสิ่งที่ศิษยานุศิษย์พึงกระทำการสร้างสรรค์คนดีให้เกิดสันติสุข สันติภาพ สงบร่มเย็นตามแนวทางพุทธศาสนา คือสิ่งที่ศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อปัญญา ได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง ในรูปแบบของศูนย์สืบอายุพระพุทธศาสนา โดยทำหน้าที่ฝึกฝนอบรมธรรมะภาคปฏิบัติให้แก่เยาวชนและสาธุชนทั่วไป ซึ่งในปีหนึ่งปีหนึ่งจะมีผู้เข้ารับการอบรมมากกว่า หนึ่งแสน คน จึงเกิดข้อจำกัดในเรื่องของสถานที่เป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นในวาระที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อปัญญา มีชนมายุครบ แปดสิบสี่ ปี แนวคิดในการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อท่าน ด้วยการสร้างศูนย์ฝึกอบรมผู้ใฝ่ในการศึกษาและปฏิบัติธรรม จึงเกิดขึ้น การสร้างสถานที่อบรมธรรมะเป็นงานที่ยาก และยากยิ่งขึ้น ถ้าหากตั้งใจสร้างโดยมีจุดมุ่งหมายจะให้เป็นที่สัปปายะ เอื้อต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม มีความร่มรื่นอยู่ท่ามกลางธรรมชาติประดุจครั้งพุทธกาล ท่ามกลางความมืด แสงสว่างได้เรืองรองขึ้น เมื่อพบว่า สองสามีภรรยาผู้ใจบุญ คือนายพิชิตทองสีม่วง และนางจำรัดทองสีม่วง ได้บังเกิดจิตศรัทธาตั้งมั่นต่อพระพุทธศาสนา พร้อมจะมอบพื้นที่ที่เคยถวายให้สร้างเป็นสำนักสงฆ์สนเท่าแสดงธรรม ให้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกตลอดไป
ผมได้ไปศึกษาที่สวนโมกได้พบปะกับหลวงพ่อหลวงพ่อนี่ท่านมีคุณธรรมสูงมีบารมีสูง ถ้ากลับมาปรึกษากับแม่บ้านว่าเออเราจะถวายที่ดินทั้งหมดนี้ให้กับหลวงพ่อ จะดีไหม แม่บ้านบอกว่าดีดีก็ตกลงว่าถวายให้กับหลวงพ่อให้เป็นวัดเพื่อนำสืบศาสนาไปชั่วละกาลนาน
มีเยาวชนมาเยอะ นักเรียนนะ มาทุกคนทุกแห่งฉันก็ภูมิใจว่าท่านทำหน้าที่ของท่านถูกต้อง เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกๆรูปทุกๆองค์
บนเนื้อที่หกไร่ของผืนนาในตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทุกๆส่วนกำลังถูกจัดสร้างอย่างมีแบบแผน เพื่อรักษาและสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นธรรมชาติให้มากที่สุด เพื่อทุกชีวิต จะได้สัมผัสธรรมชาติตามพุทธประสงค์ โดยคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอยเท่าที่จำเป็น เน้นความประหยัด แต่แฝงไว้ด้วยความสวยงาม สงบ เย็น ในรูปแบบศิลปะที่เรียบง่าย สอดคล้องระหว่างธรรมะกับธรรมชาติ ท่ามกลางแสงแดดที่แผดกล้าในฤดูร้อน และสายฝนที่กระหน่ำในฤดูฝน มิได้เป็นอุปสรรคในการจัดสร้างวัดแต่ประการใด ความลำบาก ความเหน็ดเหนื่อย ถูกลบเลือนด้วยความมุ่งมั่นตามอุดมการณ์เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา และมีความกตัญญูเป็นแรงผลักดัน ทำให้งานสร้างวัดเจริญก้าวหน้าตามลำดับ ขณะที่งานสร้างวัดได้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง งานสร้างคน สร้างเยาวชน สร้างศาสนทายาทก็ได้ดำเนินควบคู่กันไป จากสิบเป็นร้อย จากร้อยเป็นพัน จำนวนสาธุชนผู้มีศรัทธาที่จะฝึกฝนอบรมตนได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เนื้อที่กว่าหกไร่ต้องคับแคบลงไป จึงได้ดำเนินการจัดหาพื้นที่เพิ่มเติม การสร้างวัดสร้างคน เป็นภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ แต่ด้วยบารมีของหลวงพ่อ ทำให้บรรดาผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา ได้ร่วมกันอุปถัมภ์ทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา จากพื้นที่หกไร่ได้ขยายเพิ่มเติมเป็นสามสิบเจ็ดไร่อย่างรวดเร็ว และได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นวัดอย่างสมบูรณ์ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยนำเอาชื่อของท่านมาเป็นมงคลนามว่า วัดปัญญานันทาราม อันมีความหมายถึงวัดแห่งปัญญา ซึ่งนำพาชีวิตไปสู่ความถูกต้องดีงาม